เจิม skin ค่ะ อู้นาตาย่านะคะ skin วรพานนะคะ สวยมากขอบคุณ skin สวยๆนะคะ จากน้องเพียวรอยศพเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกันตัวเกมค่ะกระเทยหน้าเทาไปค่ะ ดูสิร่างนี้ดูเป็นคนดีเนาะ ดูไม่เป็นแบบว่า สาวชั่วใจโฉดเหมือน skin อื่นๆ ดูเป็นร่างสว่าง เอ๊ะหรือร่างนี้จะเป็นร่างที่ก่อนที่นางจะตกมาอยู่ในมุม dark <laughs> โอ๊ยโอ๊ยอะไรคะอะไรเนี่ยวิ่งตามกันมาอะไรกันคะ คุณพี่มาทำอะไรคะคุณพี่คะคุณพี่วิ่งมาทำอะไรในบ้านหนูคะคุณพี่คะคุณพี่คะหายไปก่อนคุณพี่คะอ๋อ คุณพี่ต้องโดนน้ำแจ๊ะตายนะคะคุณพี่ จับเลนตัวเองก่อน ไปค่ะไปค่ะ วิ่งมากับลูกค่ะ วิ่งเลี้ยงตัวอะไรกระลอก กระจง ไม่รู้เลยมันคือตัวอะไร หมาป่าจิ้งจอก ป่ะเราไปทัวร์ตรงนั้นกันดีกว่าเหมือนตรงนั้นเขายิ่งมีปลาเค็มกันนะคะ อุ้ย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 พลังน้ำหอยเอาอีหอยอุ้ยมันตีมังกรว้าวเด้อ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 นี่น้ำหอยพิฆาตมา ไปแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยนี่หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เสียดายอ่ะมันตีมังกรกันอยู่ใช่ไหมล้านมังกรไม่ทันนี่แน่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอ๊ะเอ๊ะวอลแวร์เก่งนะคะอุ้ยโอ้ยโอ้ยวอลแวร์เก่งวอลแวร์วอลแวร์เหรอคะเฮียอาเฮียอีนี่วอลแวร์พลังน้ำแจ๊พิฆาตมารตีปกติอีหอยพลังน้ำหอยพิฆาตมาร วอลแวร์เก่งรีอาจจะมาแย่งบัฟฟงบัฟฟ้านะคะหายไปก่อนเพอเจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไงคะไงคะ โอ้ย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 ดันดันอู้เสียดันเสียดันดันมาดันกลับไม่โกงค่ะดันไปเลยค่ะนี่เนี่ยน้ำหอยพิฆาตมา อย่าหนีดิอย่าหนีดิอุ้ยน้ำหอยเบี้ยวหมดแล้ว นี่หยุดอย่าเข้ามานะ โอ้ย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 แข็งก้นค่ะ ฮึบ ไปแล้วค่ะ
You have been defeated.
ระวังถอยมากันไม่ได้นะอุ้ยกันได้เหรอกันได้เหรออันนั้นไงขีดขีดตีมันตีมัน อีนั่นอีนั่นเลือดน้อยอีนั่นเลือดน้อยตีมันอีเลือดน้อยตีเลือดน้อยตีเลือดเยอะมันเลือดน้อยกันสองตัวคีร่าสู้เขาโอ้โหกูไม่ได้เดินเลยคีร่ากู อุ้ยอีหมาอีหมายังไงอีหมาอีหมายังไงเดี๋ยวฉันก็มีหมานะคะเธอเห็นหมาใช่ไหมคะลอยได้ด้วย อุ้ยอุ้ยไปช่วยกันค่ะแป๊บนึงขาสั้นวิ่งช้า อีนี่อีนี่นี่ลูกบอลกองเต็กน้ำแจ๊ไว้ไม่โดนเลยน้ำหอยพิฆาตมัน อุ้ยจะได้มาตั้ง520โก นะคะรวยลอย มาดันป้อมดีกว่าดันป้อมดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยอีนี่อีนี่ หยุดลูกบอลกองแตกหยุดไปก่อนไอ้นี่น้ำแจ๊ไอ้อีนี่อีนี่ น้ำหอยพิฆาตมันไอ้ไอ้อีบ้าอีบ้าอุ้ยอีโอ้ยอี อะไรคะตรงเนี้ยวอลแวร์เก่งเอาลูกบอลกองแตกไปแล้วน้ำหอยพิฆาตมัน อีนี่อีนี่อีนี่หายไปก่อนค่ะปลาเค็ม
An ally has been defeated.
นี่เนี่ยคลิปหน้าเท่า
Double kill.
ไปตีป้อมกันดีกว่า เร็วจะมีใครมาตีป้อมกับฉันไหมนะ จะมีใครมาตีป้อมกับฉันไหมนะแจ๊ะ
An ally has been defeated.
แจ๊ะปล่อยน้ำแจ๊ะไปค่ะน้ำแจ๊ะนี่แน่นี่แน่อย่าออกมาน้ำแจ๊ะแจ๊ะเบาๆค่อยๆแจ๊ะเราต้องค่อยๆแจ๊ะนะคะค่อยๆแจ๊ะช่วยกันหน่อยคีร่า เรามาช่วยกันแจ๊ะนะคะ ไปเร็วข้างล่างกำลังจะมีภัยมาเยือนไปคีร่าไปช่วยเขาเร็วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอู้มันมาดันเลนกลางว่ะเดี๋ยวอยู่กันเลนกลางแป๊บนึงนะคะ คีร่าไปช่วยเลนล่างเร็วอยู่กันเลนกลางสักครู่นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมาหรือยังอุ้ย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 เขาวิ่งผ่านดงกล้วยไปแล้ว ไอ้หอยข้างล่างเพื่อนตุย เอาไงดีเอาไงดีอู้เต็มเลยค่ะหยุดหยุดนะหยุดหยุดหยุดนะหยุดนะหยุดนะ ยังไงดีคะ จะมีใครโผล่มาไหม รอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไหม อุ้ยอู้อะไรคะอะไรคะคุณพี่ เดี๋ยวเราเคลียร์เลนแป๊บเคลียร์เลนแป๊บ เดี๋ยวไปดันเลนบนแป๊บโอเคคิดว่าไม่น่าจะมีปลาเค็มนะคะอ่ะไปดันเลนก่อน ดูวอลแวร์กันเก่งทีมโน้นชอบมาวอลแวร์กับฉันอะไรก็ไม่รู้งงนี่แน่ หายไปก่อนคลิปมันหน้าเทา รอดักค่ะรอดักตบกระเทยค่ะ อุ๊ปส์ ตบใครดีคะ นี่แน่เอาน้ำแจ๊ไปกิน อันนั้นนะคุณพี่อุ้ยขอบคุณที่ดันหนูเข้าบ้านนะคุณพี่ อุ้ยอีนี่ลายมากอีนี่ตีป้อมอย่าเลยอีไบวินไบวินหยุดอีไบวินหยุด อีไบวินอุ้ยมันตีป้อมเราเกือบแตกแรงมาก โอ้ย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 นี่แน่ หอยหอยหอยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Has destroyed
หายไปก่อนของคุณพี่ครับ
Dominating.
ไปไป โอ้ยอีหมาเร็วอีหมาเร็วนี่มาจากไหนอุ้ยอีบ้าแรงจัง ไปดันป้อมก่อนนะคะดันคลีปก่อนอีหอยมาปล่อยมังกรมาปล่อยมาเลฟิเซนต์จะมาตีป้อมแล้วล่ะค่ะ นี่มาเลฟิเซนต์มาแล้วน้ำหอยพิฆาตมา น้ำแจ๊ไปกินค่ะนี่เนี่ยหายไปก่อนมาเลฟิเซนต์ อุ้ยอุ้ยตรงกลางตรงกลางเขากำลัง เต้นระบำกันอยู่ค่ะระบำดึงๆมาค่ะไหนใครระวงมาตรฐานกันอยู่อีนี่ระวงมาตรฐานเหรอคะแล้วน้ำหอยพิฆาตมาหนูโดนหน่อยสิมาโดนน้ำหอยหน่อยสิอุ้ยน้ำแจ๊ไปก่อนค่ะอุ้ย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 ลุงตุงนางอีลุงตุงนางอุ้ยอีบ้าอีบ้าอีนั่นยองอีนั่นกระโดดอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเอาน้ำแจ๊ไปกินอุ้ยน้ำแจ๊ไม่โดนเธอไม่แจ๊กับฉันเหรอ ย้อยลูกบอลกองเป๊กอุ้ยน้ำแจ๊อุ้ยพลังน้ำหอยพิฆาตมา อีนี่อะไรมาตีฉันไหมเนี่ยหายไปก่อนอุ้ย ร้ายนะคะร้ายร้ายร้ายไปค่ะเร็ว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 มานี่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 อุ้ยอะไรอ่ะอีนี่อะไรเนี่ยอีนี่จะมาระวงมาตรฐานเหรอคะระวงมาตรฐานเหรอคะอะไรอุ้ย มาค่ะตีป้อมเร็วมาตีป้อมกันหนูเร็วค่ะพี่มาเร็วอุ้ยใบวินใบวินอุ้ยอีใบวินน้ำใจพิฆาตมา ตายแล้วจะเหลือ ใบวิน โอเคได้เกาะเกิดแล้วค่ะ มาเร็ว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  รอดักรอดักต้องมีคนมาอีนี่อีนี่อีนี่จะเดินเข้ามาไหมอีนี่เอาน้ำแจ๊ไปกินอุ้ยมันจะตายแล้ววะมันจะตายแล้ววะอุ้ยเอาไงดีเอาไงดีมันจะตายแล้ววะเสียดายจังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยมันจะตายแล้วมาดิมาดิมาดิ ไม่ได้ว่ะอุ้ยได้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 มาเลิศ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรคะอะไรคุณพี่หยุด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 อีนี่อะไรเนี่ยอีนี่อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไปเคลียร์ creep ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอนาตาย่อสักครู่นะคะ ไปปลดปล่อย creep ก่อนมาเร็ว creep หน้าเทามาดันบ้านเขาเร็วๆ เร็วเร็วเร็วดันบ้านเร็ว creep เร็ว ตีเลยตีเลยตีเลย อุ้ยมันโดดมันโดดไอ้นี่หยุดเลยนะหยุดน้ำใจพิฆาตมัน อู้ตรงนี้ไม่ปลาเค็มตรงนี้ไม่ปลาเค็มเอาลูกบอลกองเต็กไปก่อนค่ะ อีนี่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 ตีปกติตีปกติน้ำแจ๊ไปค่ะลูกบอลกองเต็กเอาหอยไม่โดนเลยนี่ หอยอะไรไม่โดนเลยงงไปหมด เคลียร์คีบกันค่ะอีนี่ลูกบอลกองเต็กไปค่ะน้ำแจ๊พิฆาตมัน นี่มันระวงมาตรฐานอีกแล้วอุ้ยอุ้ยหยุดโดนลูกบอลกองเต็กตายไปค่ะ หยุดเลยนะตีป้อมค่ะแจ๊แจ๊แจ๊ โอเคค่ะรอบนี้ไม่บงนะคะ โอเคค่ะกระเทยกดไลค์ด้วยกดไลค์คลิปนี้ก่อนใครชอบ Subscribe ด้วยนะคะกระเทยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะพวกหน้าเทา ไม่สวย